ช่อครามน้ำ ชื่อพื้นเมือง ช่อครามน้ำ ชื่อวิทยาศาสตร์ โมโนคอเรีย อะฮัสตาตา ชื่อวงศ์ พอนทิเดอรีเอซีอี ลักษณะวิสัย ไม้ล้มลุก ลักษณะเด่นของพืช เป็นพืชน้ำและเลี้ยงเดี่ยวที่เป็นพื้นเมืองในอเมริกาและแคนาดา ต้นไม้มีเหง้าใต้ดินสูง 0.1 ถึง 1 เมตร เจริญเป็นกอ ใบ ใบเดี่ยว เรียงสลับรูปหัวใจ ปลายแหลม ขอบเรียว โคนเว้าลึกรูปหัวใจ แผ่นใบสีเขียว ก้านใบกลมอวบ ยาวประมาณ 50 เซนติเมตร ดอกออกเป็นช่อซอกใบ ดอกมีสีม่วงอ่อนเป็นสีครามอ่อน ช่อดอกยาวประมาณ 10 เซนติเมตร ชูตั้งขึ้น มีดอกย่อยจำนวนมาก ทยอยบานจากโคนไปปลายช่อ ออกดอกตลอดปี ลักษณะเด่นของช่อครามน้ำ 1. ลำต้น เป็นพืชน้ำล้มลุก อายุสั้น ลำต้นตั้งตรง มีความสูงประมาณ 30-80 เซนติเมตร 2. ใบ ใบเดี่ยว รูปหัวใจหรือรูปหอก ปลายแหลม ขอบใบเรียบหรือคลื่นเล็กน้อย ใบมีขนาดใหญ่ประมาณ 10-25 เซนติเมตร โคนใบเว้าลึกคล้ายรูปหัวใจ 3. ดอก ออกดอกเป็นช่อแบบกระจะ ชูสูงเหนือใบ ดอกมีสีม่วงสดหรือสีน้ำเงิน มีกลีบดอกหกกลีบ ดอกบานเช้าและมักเหี่ยวในช่วงเย็น 4. ผล เป็นผลแห้งแบบแคปซูล ภายในมีเมล็ดจำนวนมาก 5. ถิ่นที่อยู่ พบในพื้นที่ชุ่มน้ำ เช่น หนอง บึง หรือริมคลอง ขอบขึ้นในดินเลนหรือน้ำตื้น 6. การใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์เป็นไม้ประดับในแหล่งน้ำ เนื่องจากดอกสวยงาม เป็นส่วนหนึ่งของเวชน้ำจืดที่ช่วยฟื้นฟูคุณภาพของน้ำ ลักษณะเด่นสำคัญที่สุดก็คือ ดอกสีม่วงสดที่ชูสูงเหนือใบมักบานพร้อมกันเป็นกลุ่ม จึงมีความโดดเด่นสะดุดตาในแหล่งน้ำ ประโยชน์ของช่อครามน้ำ 1. ด้านสิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูคุณภาพน้ำ ช่อครามน้ำช่วยดูดซับแร่ธาตุและของเสียในน้ำ เช่น ไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ทำให้น้ำสะอาดขึ้น ลดการพังทลายของดิน ระบบรากช่วยยึดดินในพื้นที่ชุ่มน้ำ ป้องกันการพังทลายของดินบริเวณริมคลอง หนอง หรือบึง เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์น้ำขนาดเล็กและแมลง ด้านเกษตรกรรม สามารถใช้เป็นปุ๋ยพืชสดเนื่องจากมีธาตุอาหารช่วยบำรุงดิน